อกภพเพียรพิเศษหรือว่าที่เราเรียกกันว่าหมอเอก
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเป็นอดีตสสจังหวัดเชียงรายของพรรคก้าวไกลนะ
อืม
ล่าสุดนั้นเขามาโพสต์ภาพเอกสารและข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อชุดตรวจ ATK ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะครับบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้กรรมาธิการสาธารณสุขเมื่อปี 2564 สะดุดใจก็คือการรายงานปัญหาการจัดซื้อ ATK โดยองค์การเภสัชกรรมในการให้ข้อมูลโดยผู้แทนจากองค์การเภสัชกรรมระบุชัดและพูดชัดว่าในการเปิดซองประมูลรอบแรกผู้สังเกตการจากสปสช.ซึ่งเป็นแพทย์ชนบท2ท่านได้แย้งการเปิดซองให้กับบริษัทที่ไม่ได้มายื่นเสนอราคาเมื่อย้อนกลับไปในเวลานั้นจะเห็นข้อสังเกตและตัวบุคคลที่ผมบอกใบ้ไว้ให้ติดตามกันลองหารายชื่ออนุกรรมการการกำหนดราคาและต่อรองราคายาวัสดุการแพทย์ของสปสช.ว่าเป็นใครและบอร์ดสปสช.มีมติให้จัดซื้อ ATK แจกจ่ายให้กับประชาชนในวงเงิน 1,000 ล้านบาทซึ่งหากไม่มีประเด็นทักท้วงอะไรก็จะจัดซื้อโดยสปสช.ซึ่งต้องผ่านอนุชุดนั้นพิจารณาคัดเลือกบริษัทต่อรองราคาแต่อ้อยที่กำลังจะเข้าปากช้างกลับถูกดึงออกจากปากช้างเพราะคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้องค์การเภสัชกรรมจัดซื้อเนื่องจากเคยมีข้อทักท้วงจากหน่วยงานตรวจสอบว่าสปสช.ไม่มีอำนาจในที่จะไปจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ไปแจกจ่ายให้หน่วยบริการได้เองจากงานที่เคยวางกันเอาไว้ฝันที่เคยวาดกันไว้ส่วนแบ่งที่เคยคุยกันไว้มันก็สั่นคลอน หมอเอกบอกว่าในเมื่อไม่มีเป็นไปตามแผนที่คิดกันไว้จึงมีการดำเนินการแผน B ด้วยการจัดซื้อแยกไปในโรงพยาบาลคนในเครือข่ายเพื่อให้ได้จำนวนมาชดเชยกับล็อตใหญ่ที่น่าจะพลาดหวังเพราะไม่สามารถล็อกสเปคให้ได้ตามต้องการแต่ในเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อของแต่ละพื้นที่มีไม่มาก ทางออกจึงต้องหาพื้นที่ที่จะนำชุดตรวจที่ซื้อไว้เยอะๆมาตรวจในที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากจึงมาตกที่กทม.
อืม
ก็คือกรุงเทพมหานครโดยไม่ต้องสงสัยกันทำไมโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลต่างจังหวัดจึงได้มีการจัดซื้อ ATK จำนวนมากกว่าความจำเป็นที่ต้องใช้ในพื้นที่ น่าสนใจไหมฮะ
อืม
ทีนี้ เอาละนะครับเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ยังมีคนมาบอกอยู่นะว่ารัฐบาลเนี่ยจัดซื้อ ATK เนี่ยราคาแพงหมอเอกบอกว่าช่วยกลับไปดูก่อนที่จะซื้อล็อตใหญ่ในราคาชุดละ70 บาทมีการจัดซื้อย่อยแบบจำเพาะเจาะจงโดยสปสช.หรือไม่ซื้อราคาเท่าไหร่ได้บริษัทอะไรซึ่งก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าผู้พิจารณาจัดซื้อคืออนุชุดไหนส่วนที่มาอ้างว่าโรงพยาบาลซื้อถูกกว่ารัฐบาลน่าจะจำข้อมูลที่บิดเบือนต่อๆกันมา เพราะที่อ้างราคา 300-400 บาทเห็นมีคนบางกลุ่มชอบใช้ตัวเลขนี้มาอ้างอิงก็รู้เลยว่าเป็นชุดข้อมูลที่มีต้นทางมาจากแหล่งเดียวกันยังมีข้อมูลจากเอกสารลายเซ็นที่เชิญกลุ่มแพทย์ ชนบทบุกกรุงในครั้งนั้นที่สามารถเชื่อมโยงความเป็นเครือข่ายที่ทำงานเป็นทีมได้รวมถึงการตรวจแล้วปล่อยให้หน่วยงานในพื้นที่ต้องหาเตียงพักรักษาตัวกักให้ผู้ที่ผลตรวจเป็นบวกและการขึ้นทะเบียนเบิกค่าใช้จ่ายนะครับ Home Isolation เนี่ยแต่ไม่ได้ให้บริการจริงเท่านั้นไม่พอ นะครับหมอเอกโพสต์ภาพเอกสารสปสช.พร้อมระบุรายละเอียดว่าเปิดเอกสารแรกแพทย์ชนบทบุกกรุงไม่ใช่งานจิตอาสาแต่มาด้วยคำเชิญที่ครั้งแรกเชิญโดยสปสช.ลงวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 เบิกเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางค่าที่พักได้ตามระเบียบ ข้อสังเกตแรกทำไมหน่วยงานที่เชิญจึงเป็นสปสช.และทำไมหนังสือถึงระบุชมรมแพทย์ชนบททั้งที่ชมรมนี้ไม่ได้อยู่ในสารระบบของชมรมสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสงสัยกันไหมครับสปสช.ไม่ใช่หน่วยงานต้นสังกัดของโรงพยาบาลจะนะจะผลักดันให้ทำแบบนี้นะที่อาจจะเป็นหนึ่งหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงขบวนการคนดีพร้อมระบุอีกว่ามีคำชี้แจงจากสสจ.สงขลาที่ส่งมาถึงกรรมาธิการสาธารณสุขว่า ATK ที่ใช้ตรวจนำมา โดยแต่ละโรงพยาบาลเองเตรียมตัวติดตามหลักฐานชิ้นต่อไป เห็นท้าให้เปิดผมก็จะเปิดให้
อืม
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนี่หมอเอกเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอก เคยอยู่พรรคก้าวไกลมาก่อนนะ
เป็นอดีตพรรคภูมิใจไทยด้วย
ใช่ครับ
นะก็มาเปิดข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะคะคือเพราะว่ามันก็ตรงกันข้ามกับที่คุณหมอสุพัฒน์นะให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
ใช่ครับ
บอกว่าตัวเองเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่เคยถูกกรรมาธิการเนี่ยเรียกในการตรวจสอบเลยนะเดี๋ยวต้องรอเพราะว่าหมอเอกบอกว่าเดี๋ยวจะมีล็อตต่อไปที่จะมาเปิดเอกสารด้วย
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะมีติ่งส้ม เนี่ยคุณผู้ชมจะมักจะออกมาบอกเนี่ยล่าสุดบนเพจผมก็มีนะ
ค่ะ
บอกว่ารัฐบาลซื้อแพงนี่หมอเอกบอกก็เขาซื้อ70 บาท
อืม
ไอ้ที่ไปจำมา 300-400 อ่ะไปจำมาจากข้อมูลที่มันบิดเบือน นะฮะเขาซื้อกันอยู่แค่70 บาท
ค่ะ
นะฮะแล้วสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นถ้าไปดูข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยว่าการซื้อ ATK 5 ครั้งเนี่ย ใช้บริษัทเดียวซื้อ
อืมใช่
ใช้บริษัทเดียวซื้อคือพูดกันง่ายๆเหมือนกับการล็อกสเปคนั่นแหละและที่สำคัญไปกว่านั้นบริษัทนั้นไปดูวัตถุประสงค์สิฮะ
อืม ค่ะ
ว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของ
ในการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้ไหมใช่ไหม
เกี่ยวกับอะไรกับเรื่องสาธารณสุขหรือเปล่า
อืม
มันเป็นบริษัทการช่างอ่ะ
อืม
คุณผู้ชม
อืม
นะฮะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ
ค่ะนะพูดถึงเรื่องของพรรคประชาชนพูดถึงเรื่องของด้อมส้มพรรคส้มหน่อยนะคะเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็โพสต์นะถึงประเด็นเรื่องของพรรคการเมือง3พรรคที่วันนี้กระแสเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งแต่โพสต์ไปถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะอันนี้ก็เหมือนจะเป็น digital footprint อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณพิธาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าทหารมีไว้ทำไมแล้วก็หายไปเลยจนกลับมาขึ้นเวทีปราศัยครั้งใหญ่นะเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สามย่านมิตรทาวน์ออกมาบอกรักพี่น้องประชาชนบอกคิดถึงพี่น้องประชาชนคุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าใครคือฮีโร่ตัวจริงทหารพลีชีพพิธาพลีน้ำลายใคร นะอันนี้ก็เป็นภาคต่อนะเพราะว่าก็ตั้งคำถามมาว่าเมื่อสงครามชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยวันนั้นคุณพิธาอยู่ไหนสส ของพรรคส้มอยู่ไหนเคยได้พูดอะไรถึงพี่น้องทหารหรือไม่อย่างไรวันนี้คุณพิธากลับมายืนให้สัมภาษณ์สื่อง่ายๆว่าขอโทษถ้าทุกอย่างที่พิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเคยพูดไป เคยพูดผิดไปแล้วก็ขอโทษแล้วกันแต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าขอโทษง่ายๆแบบนี้มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้ว่ารัฐบาลพรรคประชาชนที่ให้คนไทยเลือกระหว่างอดีตกับอนาคตมันจะมีการย้อนเวลากลับมาขอโทษกันอีกไหมวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยหลายคนก็บอกเลยว่าการที่คุณพิธาเนี่ยถ้าเกิดหายไปไม่ได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำในการที่จะมาปราศัยเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ขุดมากกว่านี้แต่พอกลับมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าถ้าคุณพิธาหรือพรรคประชาชนเนี่ยไม่เอาคุณพิธามาโชว์ตัวให้คนปรบมือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคงไม่กลับมาและย้อนกลับไปค่ะการปฏิบัติการระหว่างไทยกัมพูชาใครกันที่เป็นฮีโร่ตัวจริงใครกันที่พี่น้องประชาชนคิดถึงกันแน่
ครับ วันนี้ก็คุณวิมลไทยนิ่มนวลนะครับนักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความหัวข้อความเท่าเทียมของอมนุษย์นะครับรายละเอียดก็บอกว่าผมเก็บคำพูดนี้ของคุณไว้แล้วมันก็ผ่านมาให้เห็นมันยืนยันว่าคุณเก่งแต่ใส่ร้ายป้ายผิด ให้คนอื่นไม่เคยดูตนเองว่าทำอะไรไปบ้างก่อนมีพรรคส้มเคยมีเด็กๆและคนหนุ่มสาวต้องออกไปกลางถนนหรือไม่ชู3นิ้วประท้วงทำลายเผาโห่ไล่ หรือไม่ ใครปลุกปั่นสร้างเรื่องเท็จยัดใส่สมองพวกเขาคุณเห็นคนเหล่านั้นเป็นอะไรเห็นพวกเขามีชีวิตอย่างเดียวกับคุณหรือไม่คุณคิดไม่ได้ใช่ไหมคุณคิดไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่อินกับชีวิตของพวกเขาไม่ได้เห็นคุณค่าชีวิตของคนจริงๆพวกเขาไม่ใช่ลูกหลานของคุณคุณมองพวกเขาเป็นแค่เครื่องมือสำหรับบรรลุสู่อำนาจของคุณเห็นพวกเขาติดคุกตายในคุกเสียอนาคตแตกแยกในครอบครัวทะเลาะกับพ่อแม่ทะเลาะกับครูอาจารย์พวกคุณกลับกล่าวโทษกฎหมายกล่าวโทษกระบวนการยุติธรรมกล่าวโทษเจ้ากล่าวโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นตัวคนเองมือของคุณและพวกคุณทั้งขบวนการส้มไม่ได้เปื้อนเลือดแต่เป็นมือที่ผลักเด็กและหนุ่มสาวออกไปสู่คุกสู่ความตายเสียอนาคตมันเป็นมือของฆาตกรแต่คุณกลับลอยหน้าว่าคุณและพวกคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้อื่นทั้งประเทศผิดและมือเปื้อนเลือดไม่ว่าคุณจะบรรลุถึงอำนาจที่คุณกระสันหรือไม่ก็จงจำไว้มือของคุณและพวกคุณที่ชู3นิ้วมือที่ชูกำปั้นในโลกออนไลน์และบนท้องถนนนั้นคือมือของฆาตกรต่อเนื่องเลือดเย็นน้ำลายของคุณและพวกคุณไม่สามารถชะล้างความชั่วร้ายภายในรูปร่างและท่าทางโออาของพวกคุณได้ส่วนผมก็รอกงล้อแห่งกาลเวลาจะบดขยี้คุณและพวกคุณนะนี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณวิมลใส่นิ่มนวลนั้นเขียนกันเอาไว้เนี่ยครับก็เขียนกันให้คิดนะฮะ
ค่ะ
เราเห็นนะครับว่าเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่เท่าไหร่แล้วที่ต้องไปอยู่ในคุกในตารางต้องหนีออกนอกประเทศนะครับเพียงเพราะเชื่อคำคนไม่กี่คนนะฮะแล้วทำให้คนเหล่านั้นหลงผิดเนี่ยครับต้องติดคุกติดตารางถามว่าวันนี้เนี่ยมีใครเข้าไปช่วยคนเหล่านั้นหรือเปล่า
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มาโทษว่าสังคมเนี่ยมันบิดเบี้ยวมาโทษว่ากฎหมายเนี่ยมันไม่ยุติธรรม
ค่ะ
นะฮะทั้งที่คนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่ได้เดือดร้อนนะฮะ
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ